คอนกรีตอัดแรงรับแรงดึงและแรงอัด คอนกรีตอัดแรงรับแรงดึง คอนกรีตอัดแรงสามารถออกแบบให้รับแรงดึงได้เป็นอย่างดี และใช้อย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในองค์อาคารที่รับแรงดึง คอนกรีตอัดแรงที่มี stiffness สูง จึงทำให้สามารถควบคุมระยะยืดขององค์อาคารได้ดี ในคอนกรีตเสริมเหล็กธรรมดาทั่วไปจะไม่เหมาะกับการรับแรงดึง เนื่องจากการแตกร้าวจะเกิดขึ้นและทำให้ stiffness ลดลงอย่างรวดเร็ว การควบคุมรอยแตกร้าวทำได้ยาก ทำให้เหล็กเสริมเกิดการผุกร่อนเร็ว แต่สำหรับคอนกรีตอัดแรง คอนกรีตจะถูกอัดแรงไว้ก่อน จึงสามารถรับแรงดึงได้ดีในช่วงที่รับแรงดึงได้โดยที่ไม่มีการแตกร้าวเกิดขึ้น stiffness ของหน้าตัดคอนกรีตอัดแรงจึงมีค่าสูง และเหล็กก็จะถูกหุ้มด้วยคอนกรีตเป็นอย่างดี จึงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการผุกร่อน องค์อาคารคอนกรีตอัดแรงรับแรงดึง หน้าตัดขององค์อาคารสมมติว่ามีพื้นที่หน้าตัด AG เหล็กเสริมอัดแรงมีพื้นที่หน้าตัด APS แรงอัดประสิทธิผล PE พื้นที่หน้าตัดเฉพาะส่วนของคอนกรีต AC จึงเท่ากับ AG ลบ APS โดยวิธีหน้าตัดแปลง Transform Section Method พื้นที่ของหน้าตัดแปลง AT สามารถหาได้จาก AT เท่ากับ AC บวก NPS คูณกับ APS เท่ากับ AG บวกกับ NPS ลบ1คูณกับ APS โดยที่ NPS คืออัตราส่วนของโมดูลัสยืดหยุ่นของเหล็กเสริมอัดแรงต่อคอนกรีต เท่ากับ EPS ส่วน EC ดังนั้นหน่วยแรงอัดสม่ำเสมอที่เกิดขึ้นบนหน้าตัดคอนกรีต เนื่องจากเหล็กเสริมอัดแรง และแรงดึงภายนอก N หาได้จากซิกมา C เท่ากับ PE ส่วน AC ลบ N ส่วน AT หน่วยแรงดึงในเหล็กเสริมอัดแรงหลังจากรับแรงกระทำภายนอกหาได้จากซิกมา PS เท่ากับลบ PE ส่วนด้วย APS ลบกับ NPS คูณกับ N ส่วน AT การออกแบบทั่วๆไปของคอนกรีตอัดแรงรับแรงดึง จะไม่ยอมให้คอนกรีตเกิดการแตกร้าว โดยปกติมักจะออกแบบให้หน่วยแรงในคอนกรีตไม่เกิดหน่วยแรงดึงเลย ดังนั้นจากสมการที่ 11.2 จะแทนค่าซิกมา C ด้วย 0 แรงดึง N สูงสุดที่ไม่ทำให้คอนกรีตเกิดหน่วยแรงดึงสามารถหาได้จาก 0 เท่ากับ PE ส่วน AC ลบ N ส่วน AT N เท่ากับ PE คูณกับ AT ส่วน AC เท่ากับ PE คูณกับ 1 บวก NPS คูณกับ APS ส่วน AC ถ้าให้ NCR คือหน่วยแรงดึงภายนอกที่ทำให้คอนกรีตเริ่มแตกร้าว สามารถหาค่า NCR ได้จากการแทนซิกมา C ในสมการที่ 11.2 ด้วยกำลังดึงประลัยของคอนกรีต FT prime ดังนั้นแทนค่าจะเห็นได้ว่าลบ FT prime เท่ากับ PE ส่วน AC ลบ NCR ส่วน AT จึงได้ว่า NCR เท่ากับ PE ส่วน AC บวกกับ FT prime คูณกับ AT โดยที่ FT prime คือกำลังดึงประลัยของคอนกรีต Direct Tensile Strength ซึ่งมีค่าประมาณเท่ากับ 1.33 square root FC prime หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร เมื่อรอยแตกร้าวเกิดขึ้น บริเวณหน้าตัดที่แตกร้าวนั้น แรงดึงภายนอกจะถูกต้านทานโดยเหล็กเสริมอัดแรงเท่านั้น เพราะคอนกรีตเมื่อแตกแล้วจะไม่สามารถรับแรงดึงได้ ดังนั้นหน่วยแรงดึงในเหล็กเสริมอัดแรงที่หน้าตัดที่แตกร้าวทันทีที่คอนกรีตเริ่มแตกร้าวจะหาได้จาก sigma PSCR เท่ากับ NCR หารด้วย APS เท่ากับ PE ส่วน AC บวก FT prime คูณกับ AT ส่วน APS ค่าของ sigma PS cracking นะครับ นี้จะต้องมีค่าน้อยกว่าหน่วยแรงดึงประลัยของเหล็กเสริมอัดแรง FPU เพราะไม่ต้องการให้เมื่อคอนกรีตเริ่มแตกร้าวแล้วเหล็กก็ขาดทันที ซึ่งการวิบัตินี้จะเป็นการวิบัติอย่างรวดเร็ว ซึ่งค่อนข้างอันตราย โดยปกติแล้ว sigma PS cracking หรือ sigma PSCR ในสูตรนะครับ จะต้องมีค่าไม่เกิน FPU หารด้วย 1.2 เพื่อทำให้มั่นใจว่าหลังจากการแตกร้าวของคอนกรีตเกิดขึ้นแล้ว เหล็กยังคงสามารถรับแรงต่อไปได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ขาดทันที ดังนั้นสามารถหาปริมาณเหล็กเสริมอัดแรงที่น้อยที่สุดที่ต้องการใช้ในคอนกรีตอัดแรงรับแรงดึงได้จาก sigma PSCR น้อยกว่าเท่ากับ FPU ส่วน 1.2 ใช่ไหมครับ จากสมการแทนค่านะครับ จะได้ว่า PE ส่วน AC บวก FT prime คูณกับ AT ส่วน APS น้อยกว่าเท่ากับ FPU หารด้วย 1.2 APS มากกว่าเท่ากับ 1.2 AT ส่วนด้วย FPU คูณกับ PE ส่วน AC บวกกับ FT prime บัตรเหล็กเสริมอัดแรงจะขาดหลังจากคอนกรีตเกิดการแตกร้าวไปแล้วระยะหนึ่ง แรงดึงประลัย NN ของหน้าตัดคอนกรีตอัดแรงรับแรงดึงสามารถหาได้จากกำลังของเหล็กเสริมอัดแรงเพียงอย่างเดียว ดังแสดงในสมการที่ 11.8 NN เท่ากับ APS FPU ในการออกแบบจะต้องออกแบบให้กำลังของหน้าตัดที่ออกแบบ phi NN มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับกำลังที่ต้องการ NU นั่นหมายความว่า phi NN มากกว่าเท่ากับ NU โดยที่ phi คือตัวคูณลดกำลังสำหรับโครงสร้างรับแรงดึง ซึ่งให้ใช้เท่ากับ 0.9 คอนกรีตอัดแรง รับแรงอัด คอนกรีตอัดแรงที่นำไปใช้ในวัตถุประสงค์ของการรับแรงอัด อาจจะดูเหมือนว่าเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง แต่ในความเป็นจริงแล้ว องค์อาคารที่รับแรงอัดส่วนมากจะมีผลของโมเมนต์ดัดเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นเสาเข็ม ผนังอาคารสำเร็จรูป เสาตอม่อสะพาน โมเมนต์ดัดที่เกิดขึ้น อาจมาจากแรงกระทำด้านข้าง เช่น แรงด้านข้างของดินกระทำต่อเสาเข็ม แรงลม การเยื้องศูนย์ที่อาจจะเกิดขึ้นขณะการติดตั้ง การยกติดตั้งชิ้นส่วนสำเร็จรูป โมเมนต์ดัดจะทำให้เกิดหน่วยแรงดึงในองค์อาคาร และเกิดการเสียหายได้ การออกแบบองค์อาคารรับแรงอัด จึงต้องคำนึงถึงผลของหน่วยแรงดึงที่อาจเกิดขึ้นได้จากสาเหตุต่างๆ มาตรฐานการออกแบบทั่วไปจะกำหนดระยะเยื้องศูนย์ที่น้อยที่สุดที่ต้องคำนึงถึงในการออกแบบ ดังนั้นการออกแบบองค์อาคารรับแรงอัด จึงต้องออกแบบผลร่วมของแรงอัดและโมเมนต์ดัดไปพร้อมๆกัน คอนกรีตอัดแรงจะช่วยลดปัญหาการเกิดรอยแตกร้าวที่อาจเกิดขึ้นได้จากสาเหตุต่างๆ เช่น ขณะเคลื่อนย้าย ขณะติดตั้ง หน้าตัดของคอนกรีตอัดแรงซึ่งไม่แตกร้าวจึงมี stiffness สูงกว่าหน้าตัดคอนกรีตที่แตกร้าวทำให้ช่วยลดการโก่งตัวด้านข้างขององค์อาคารได้ ถ้าพิจารณาโครงสร้างที่รับแรงอัดตามแนวแกนเป็นหลัก โดยมีโมเมนต์ดัดที่เกิดขึ้นน้อยมากหรือไม่มีเลย การอัดแรงต่อคอนกรีตอาจจะลดกำลังในการรับน้ำหนักของโครงสร้างเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ดี ในองค์อาคารคอนกรีตอัดแรงที่เน้นการรับแรงอัดตามแนวแกนเป็นหลัก การอัดแรงต่อคอนกรีตจะอาจให้คอนกรีตมีหน่วยแรงอัดประมาณ 15-50 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ซึ่งน้อยเพียงพอที่จะไม่ไปทำให้กำลังในการรับน้ำหนักของโครงสร้างเปลี่ยนไปมากนัก แต่ถ้าโครงสร้างนั้นเกิดระยะเยื้องศูนย์หรือมีแรงด้านข้างสูงๆกระทำ การอัดแรงจะช่วยทำให้กำลังในการรับโมเมนต์ดัดสูงขึ้นมาก พิจารณาเสาที่เห็นนะครับในรูปกอไก่ เมื่อเสารับแรงอัดภายนอก N และมีระยะเยื้องศูนย์ E0 เสาจะเกิดการหดสั้นลง พร้อมทั้งมีการโก่งตัวด้านข้างดังรูปขอไข่ ถ้าให้การโก่งตัวด้านข้างที่บริเวณกึ่งกลางเสามีค่าเท่ากับเดลต้า การโก่งตัวด้านข้างนี้จะก่อให้เกิดโมเมนต์รอง secondary moment โดยโมเมนต์รองมีค่าเท่ากับแรงอัดภายนอก N คูณกับระยะโก่งด้านข้างของเสา ค่าโมเมนต์ที่เกิดขึ้นบนเสาสุทธิจึงมีค่าเท่ากับโมเมนต์หลัก ซึ่งมีค่าเท่ากับ N คูณกับระยะเยื้องศูนย์เริ่มต้น E0 รวมกับโมเมนต์รองมีค่าเท่ากับ N คูณกับระยะโก่งตัวด้านข้างของเสาเดลต้าดังรูปคอควาย เมื่อค่อยๆ เพิ่มแรง N การโก่งตัวด้านข้างเดลต้าจะเพิ่มขึ้นด้วย การเพิ่มขึ้นของค่าโมเมนต์รอง N เดลต้าจะเร็วกว่าการเพิ่มของแรงอัด N ดังรูปงองู ดังนั้นโมเมนต์รองจะมีผลอย่างมากต่อกำลังในการต้านทานของเสา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสาที่มีความชะลูด slenderness มากๆ ชนิดของเสาสามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทตามลักษณะความชะลูด คือ เสาสั้น ที่เราเรียกว่า short column หรือ stocky column นะครับ เป็นเสาที่มีความชะลูดน้อย โมเมนต์รองจะไม่มีความสำคัญต่อโมเมนต์ในเสา แรงที่ใช้ในการวิเคราะห์และออกแบบจึงคิดเฉพาะแรงตามแนวแกนและโมเมนต์หลักเท่านั้น แต่ในกรณีของเสายาว long column หรือ slender column เป็นเสาที่มีความชะลูดมาก ผลของการโก่งตัวด้านข้างก่อให้เกิดโมเมนต์รอง ซึ่งจะมีผลอย่างมากต่อกำลังในการต้านทานของเสา แรงที่ใช้ในการวิเคราะห์และออกแบบจึงคิดแรงตามแนวแกน โมเมนต์หลัก และโมเมนต์รองเข้าไปด้วย โมเมนต์รองในเสายาวอาจมีค่าใกล้เคียงหรือมากกว่าโมเมนต์หลัก ซึ่งมีผลทำให้กำลังในการต้านทานของเสายาว มีค่าลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับเสาสั้นที่มีหน้าตัดเหมือนกัน หน่วยแรงในช่วงใช้งานของเสาคอนกรีตอัดแรงรับแรงอัด ในกรณีของหน่วยแรงในช่วงใช้งานของเสาสั้นสำหรับเสาสั้นคอนกรีตอัดแรงที่มีแรงอัดประสิทธิผล PE โดยแนวศูนย์ถ่วงของเหล็กเสริมอัดแรงอยู่ในแนวเดียวกับศูนย์ถ่วงของหน้าตัด เสารับแรงภายนอกตามแนวแกน N โดยมีระยะเยื้องศูนย์ E จะสามารถหาหน่วยแรงที่เกิดขึ้นในคอนกรีตได้จากซิกมา C เท่ากับ PE ส่วน AC บวก N ส่วน AT บวกลบ N EY ส่วน IT โดยที่ Y คือระยะจากศูนย์ถ่วงของหน้าตัดถึงตำแหน่งของคอนกรีตที่พิจารณา IT คือโมเมนต์อิเนเชียของหน้าตัดแปลงคอนกรีต ที่สถานะประลัยของเสาคอนกรีตอัดแรงรับแรงอัด กรณีของกำลังของเสาสั้น การคำนวณหากำลังประลัยของเสาคอนกรีตอัดแรงรับแรงอัดตามแนวแกนและโมเมนต์ดัด จะใช้วิธีเดียวกับการคำนวณหากำลังประลัยของเสาคอนกรีตเสริมเหล็กทั่วไป โดยปกติกำลังของเสาจะเขียนอยู่ในรูปของแผนผังกำลัง Strength Interaction Diagram ซึ่งเขียนระหว่างกำลังในการรับแรงตามแนวแกน NN และกำลังในการรับโมเมนต์ดัด MN รูปร่างของแผนผังกำลังของเสาจะแสดงไว้ดังรูปที่เห็นนะครับ เส้นโค้งในรูปแสดงถึงแนววิบัติของเสาหรือกำลังของเสานั่นเอง เสาที่รับแรงตามแนวแกนร่วมกับโมเมนต์ภายนอกที่มีค่าตกอยู่ภายในเส้นโค้งนี้จะปลอดภัย เนื่องจากหน้าตัดของเสาสามารถต้านทานได้ แต่ถ้าแรงตามแนวแกนร่วมกับโมเมนต์ภายนอกมีค่าอยู่ภายนอกโค้ง หมายความว่าเสาจะไม่สามารถต้านทานแรงร่วมนี้ได้ การวิบัติของเสาสามารถแบ่งออกได้เป็น2ส่วนใหญ่ๆ คือ การวิบัติโดยพฤติกรรมการอัดเป็นหลัก compression failure เมื่อโมเมนต์มีค่าน้อยๆดังที่เห็นในช่วงระหว่าง 1-2 และการวิบัติโดยพฤติกรรมการดึงเป็นหลัก tension failure เมื่อโมเมนต์มีค่ามากดังช่วง 2-3 นะครับ การวิบัติทั้งสองส่วนจะถูกแบ่งโดยแนวการวิบัติที่จุดสมดุล balance failure ซึ่งอยู่ที่จุด 2 นั่นเอง นาเสาสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีขนาดความกว้าง B และความยาว h หน้าตัดประกอบด้วยเหล็กเสริมธรรมดาไม่อัดแรง AS1 และ AS2 เหล็กเสริมอัดแรง APS1 และ APS2 ดังรูปที่เห็นในกอไก่นะครับ เสารับแรงตามแนวแกน NN โดยมีระยะเยื้องศูนย์ E ดังรูปขอไข่ หน่วยการยืดหดตัวที่สถานะประลัยและหน่วยแรงที่เกิดขึ้นที่สถานะประลัยแสดงไว้ดังรูปคอควายและงองูนะครับ ของเสายาว ในกรณีของเสาสั้นจะไม่คิดผลของโมเมนต์รอง ซึ่งเกิดจากการโก่งตัวด้านข้างของเสา แต่ในเสายาวการโก่งตัวด้านข้างของเสาจะก่อให้เกิดโมเมนต์รองทำให้กำลังในการรับแรงของเสาลดลง ยิ่งเสามีความชะลูดมากเท่าไหร่กำลังในการรับแรงของเสาก็ยิ่งลดลงมากขึ้นเท่านั้น S1 หาได้จาก epsilon S1 เท่ากับ 0.003 คูณกับ c ลบ d ส่วน c TS2 เท่ากับ AS2 Fy ถ้า epsilon S2 มากกว่าเท่ากับ epsilon y เท่ากับ AS2 ES epsilon S2 ถ้า epsilon S2 น้อยกว่า epsilon y epsilon S2 หาได้จาก epsilon S2 เท่ากับ 0.003 คูณกับ d ลบ c ส่วน c ให้แรงอัดประสิทธิผล PE กระทำที่ศูนย์กลางของหน้าตัดเสาจะก่อให้เกิดหน่วยแรงอัดบนหน้าตัดมีค่าเท่ากับ epsilon CE ซึ่งหาได้จาก epsilon CE เท่ากับ PE ส่วนด้วย NS1 บวก NS2 บวก AC คูณกับ EC หรือโดยประมาณเท่ากับ PE หารด้วย N ลบ1 AS บวก AG คูณกับ EC โดยที่ N เท่ากับ ES ส่วน EC AC คือพื้นที่หน้าตัดของคอนกรีต AG คือพื้นที่หน้าตัดของเสา AS คือพื้นที่หน้าตัดรวมของเหล็กเสริมไม่อัดแรงเท่ากับ AS1 บวก AS2 โดยมีระยะเยื้องศูนย์ E จะก่อให้เกิด การเปลี่ยนแปลงหน่วยแรงดึงในเหล็กเสริมอัดแรง เดลต้า epsilon PS1 และเดลต้า epsilon PS2 ซึ่งสามารถหาได้จากสมการที่ 11.21 และ 11.22 ตามลำดับ เดลต้า epsilon PS1 เท่ากับ 0.003 คูณกับ C ลบ dp ส่วน C ลบ epsilon CE เดลต้า epsilon PS2 เท่ากับ 0.003 คูณกับ dp ลบ C ส่วน C บวกกับ epsilon CE หน่วยการยืดตัวในเหล็กเสริมอัดแรงที่สถานะประลัยสามารถหาได้จาก epsilon PS1 เท่ากับ epsilon PE ลบเดลต้า epsilon PS1 epsilon PS2 เท่ากับ epsilon PE บวกเดลต้า epsilon PS2 โดยที่ epsilon PE คือหน่วยการยืดตัวประสิทธิผลของเหล็กเสริมอัดแรงเท่ากับ PE หารด้วย APS EPS จากหน่วยการยืดตัวในเหล็กเสริมอัดแรง epsilon PS1 และ epsilon PS2 ที่ได้จากสมการที่ 11.23 และ 11.24 สามารถนำไปคำนวณหาหน่วยแรงดึงในเหล็กเสริมอัดแรง ซิกมา PS1 และซิกมา PS2 ที่สถานะประลัยได้ โดยพิจารณาจากกราฟความสัมพันธ์ซิกมาเอปซิลอนของเหล็กเสริมอัดแรง แรงดึงในเหล็กเสริมอัดแรงสามารถหาได้จาก TPS1 เท่ากับ APS1 คูณกับซิกมา PS1 TPS2 เท่ากับ APS2 คูณกับซิกมา PS2 จากแรง CC CS1 TS2 TPS1 และ TPS2 ที่คำนวณได้จากสมการที่ 11.15 11.16 11.18 11.25 และ 11.26 ตามลำดับนั้น สามารถคำนวณหา NN และ MN ซึ่งเท่ากับ NNE ได้จากสมการที่ 11.13 และ 11.14 ตามลำดับ ในกรณีของเสาที่รับแรงอัดแนวแกนอย่างเดียว เช่นที่จุด 1 ในรูปที่ 11.6 โดยไม่มีระยะเยื้องศูนย์หรือ e เท่ากับ 0 สามารถหา NN1 ได้จาก NN1 เท่ากับ CC บวก ASFY ลบ APS sigma PS โดยที่ CC เท่ากับ 0.85 FC prime BH AS คือพื้นที่หน้าตัดทั้งหมดของเหล็กเสริมไม่อัดแรง APS คือพื้นที่หน้าตัดทั้งหมดของเหล็กเสริมอัดแรง sigma PS คือหน่วยแรงดึงในเหล็กเสริมอัดแรงที่สถานะประลัยและหาได้จากสมการที่ 11.28 คือ sigma PS เท่ากับ EPS คูณกับ epsilon PE ลบ 0.003 บวก epsilon CE กำลังของเสาสั้นที่ใช้สำหรับการออกแบบ ในการออกแบบเสาจะต้องคำนวณหาค่าแรงอัดตามแนวแกนที่ต้องการ NU และโมเมนต์ที่ต้องการ MU ซึ่งเป็นค่าแรงที่ได้ ทำการเพิ่มส่วนมาแล้วด้วยค่าตัวคูณน้ำหนัก ค่าแรง NU และ MU นี้เมื่อนำมากำหนดจุดลงบนแผนผังกำลังของเสา สำหรับการออกแบบจะต้องอยู่ภายในโค้งแผนผังกำลังของเสา สำหรับการออกแบบจะได้จากการคูณแผนผังกำลังของเสา ดังที่ได้กล่าวในหัวข้อที่ผ่านมาด้วยตัวคูณลดกำลังฟีจากตารางที่ 1.5 ค่าตัวคูณลดกำลังฟีของเสาจะมี 2 ค่าคือฟีเท่ากับ 0.75 สำหรับเสาที่ใช้เหล็กปลอกเกลียว และฟีเท่ากับ 0.70 สำหรับเสาที่ใช้เหล็กปลอกเดี่ยว ในกรณีของเสาที่ใช้เหล็กปลอกเกลียว มาตรฐาน ACI กำหนดให้ใช้ค่าแรงฟี NN ในแผนผังกำลังของเสาสำหรับการออกแบบต้องมีค่าไม่เกิน 0.85 ฟี NN1 โดยที่ NN1 เท่ากับกำลังของเสาในการรับแรงอัดตามแนวแกนเพียงอย่างเดียว เพื่อป้องกันการเยื้องศูนย์ที่อาจเกิดขึ้นจากสาเหตุต่างๆ และในกรณีของเสาที่ใช้เหล็กปลอกเดี่ยว ค่าแรงฟี NN จะต้องมีค่าไม่เกิน 0.80 ฟี NN1 แรงตามแนวแกน NN มีค่าน้อย ค่าฟีอาจค่อยๆเพิ่มจาก 0.75 ในกรณีของเสาที่ใช้เหล็กปลอกเกลียว หรือ 0.70 ในกรณีของเสาที่ใช้เหล็กปลอกเดี่ยว เป็น 0.9 เมื่อ NN มีค่าเท่ากับ 0 กล่าวคือมีแต่โมเมนต์ดัดอย่างเดียวเหมือนในคาน การเพิ่มขึ้นของค่าฟีให้เริ่มเพิ่มได้ตั้งแต่ NN มีค่าเท่ากับ 0.1 FC prime AG หรือ NNB ให้ใช้ค่าน้อยระหว่างค่าทั้งสอง ดังแสดงที่เห็นในรูปนะครับ ยาว ในกรณีของเสาสั้นจะไม่คิดผลของโมเมนต์รอง ซึ่งเกิดจากการตัวด้านข้างของเสา แต่ในเสายาวการโก่งตัวด้านข้างของเสาจะก่อให้เกิดโมเมนต์รองทำให้กำลังในการรับแรงของเสาลดลง ยิ่งเสามีความชะลูดมากเท่าไหร่กำลังในการรับแรงของเสาก็ยิ่งลดลงมากขึ้นเท่านั้น ACI ได้กำหนดให้ใช้วิธีการขยายโมเมนต์ Moment Magnification Method หลักการของการคำนวณหากำลังของเสายาววิธีนี้คือ การใช้ตัวแปรตัวหนึ่งมาคูณกับโมเมนต์ภายนอก เพื่อขยายให้โมเมนต์มากขึ้นเพื่อชดเชยผลของโมเมนต์รอง จากนั้นก็นำแรงตามแนวแกนและโมเมนต์ที่ขยายนี้มาใช้ในการออกแบบเสาต่อไป โดยออกแบบเหมือนเสาสั้นได้เลย เพราะได้มีการชดเชยผลของโมเมนต์รองไว้แล้ว ผลของโมเมนต์รองต่อกำลังของเสายาวแสดงไว้ดังรูปนะครับ เมื่อค่อยๆ เพิ่มแรงกระทำตามแนวแกน n โดยมีระยะเยื้องศูนย์ e คงที่ นำค่าแรง n และ m ที่เกิดขึ้นบนเสามาเขียนกราฟ จะได้ความสัมพันธ์ของโมเมนต์ที่เกิดขึ้นบนเสา m กับแรงตามแนวแกน n ดังเส้น OA และ OB เส้น OA เป็นเส้นความสัมพันธ์ของแรง m และ n ในกรณีของเสาสั้น โดยในเสาสั้นจะไม่คำนึงถึงผลของโมเมนต์รอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ n delta เพราะถือว่าการโก่งตัวด้านข้างเดลต้ามีค่าน้อยมาก กำลังของเสาสั้นสำหรับระยะเยื้องศูนย์ E ที่กำหนดให้มีค่าเท่ากับ กำลังที่จุด A ถ้าเสานี้เป็นเสายาว โมเมนต์ long จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่เร็วกว่าการเพิ่มแรงตามแนวแกน n เส้นความสัมพันธ์ของโมเมนต์ที่เกิดขึ้นบนเสา M และแรงตามแนวแกน n จะมีลักษณะโค้ง OB กำลังของเสายาวสำหรับระยะเอียงศูนย์ E ที่กำหนดให้มีค่าเท่ากับกำลังที่จุด B ซึ่งเป็นจุดที่เส้นความสัมพันธ์ MN ตัดกับโค้งกำลังของเสา กำลังที่ลดลงเนื่องจากความชำรุดของเสาแสดงไว้ที่เห็นในรูปนะครับ โมเมนต์รวมที่เกิดขึ้นบนเสายาวขณะวิบัติมีค่าเท่ากับโมเมนต์หลัก NE รวมกับโมเมนต์รอง N delta ถ้ากำหนดให้เทต้าตัวคูณเพื่อขยายโมเมนต์หลักให้เป็นโมเมนต์รวมที่เกิดขึ้นบนเสา ค่าโมเมนต์รวมที่ขยาย MM นี้อาจเขียนอยู่ในรูปของ MM เท่ากับ theta NE เท่ากับ NE บวก N delta เท่ากับ NE คูณกับ E บวกเดลต้าส่วน E จากสมการที่ 11.29 นะครับ เทต้าจะเท่ากับ E บวกเดลต้าส่วน E การพิจารณาว่าเสาใดเป็นเสาสั้นหรือเสายาวนั้น ให้พิจารณาโดยสมการที่ 11.31 และ 11.32 เสาจะถูกพิจารณาว่าเป็นเสาสั้นเมื่อ K LU ส่วน R น้อยกว่า 34 ลบ 12 MUB1 ส่วนด้วย MUB2 สำหรับเสาที่มีค้ำยันด้านข้างที่ปลาย KLU ส่วน R น้อยกว่า 22 สำหรับเสาที่ไม่มีค้ำยันด้านข้างที่ปลาย โดยที่ K คือตัวคูณความยาวประสิทธิผล LU คือความยาวของเสา R คือรัศมีไจเรชันของเสาในทิศที่พิจารณาการดัด โดยอาจใช้ค่า 0.3 เท่าของความยาวของด้านของเสาที่พิจารณาสำหรับเสาสี่เหลี่ยมผืนผ้า และสำหรับเสากลมอาจใช้ค่า 0.25 เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางของเสา MUB1 คือค่าที่น้อยระหว่างโมเมนต์เพิ่มส่วน Factor Moment ที่ปลายทั้งสองข้างของเสา โดยมีค่าเป็นบวกเมื่อโมเมนต์ที่ปลายทั้งสองทำให้เสาดัดในลักษณะโค้งเดี่ยว และมีค่าเป็นลบเมื่อโมเมนต์ที่ปลายทั้งสองทำให้เสาดัดในลักษณะโค้งคู่ MUB2 คือค่าที่มากระหว่างโมเมนต์เพิ่มส่วนที่ปลายทั้งสองข้างของเสา โดยมีค่าเป็นบวกเสมอ ในรูปนะครับจะมี การแสดงถึงค่าของ K นะครับซึ่งจะเป็นค่า K ตามทฤษฎีและค่า K ที่ใช้ในการออกแบบที่เสนอโดย ACI นะครับสังเกตว่าค่าของ K จะเปลี่ยนไปตามลักษณะของการยึดที่ปลายนะครับของเสา เมื่อพิจารณาได้ว่าเสาใดเป็นเสายาว โมเมนต์ที่นำไปออกแบบจะต้องมีการขยายโมเมนต์ โดยโมเมนต์ที่ขยายสำหรับการออกแบบ MUM สามารถหาได้จากสมการที่ 11.33 นะครับ คือ MUM เท่ากับ theta B คูณกับ MUB2 บวกกับ theta S คูณกับ MUS2 โดยที่ MUB2 คือค่าที่มากของโมเมนต์เพิ่มส่วนที่ปลายทั้งสอง โดยโมเมนต์ที่พิจารณานี้เกิดจากแรงหรือน้ำหนักบรรทุกที่ไม่ทำให้โครงสร้างเกิดการเซ sideway เช่น น้ำหนักบรรทุกคงที่ที่กระทำบนโครงสร้างที่สมมาตร MUS2 คือค่าที่มากของโมเมนต์เพิ่มส่วนที่ปลายทั้งสองข้าง โดยโมเมนต์ที่พิจารณานี้เกิดจากแรงหรือน้ำหนักบรรทุกที่ทำให้โครงสร้างเซ เช่น แรงลมหรือน้ำหนักบรรทุกที่ไม่สม่ำเสมอ Theta B คือตัวคูณขยายโมเมนต์ในส่วนที่ไม่มีการเซ ซึ่งสามารถหาได้จากสมการที่ 11.34 Theta S คือตัวคูณขยายโมเมนต์ในส่วนที่เกิดการเซ ซึ่งสามารถหาได้จากสมการที่ 11.39 E เท่ากับ CM หารด้วย 1 ลบ NU ส่วน phi NC ต้องมากกว่าเท่ากับ 1 โดยที่ CM เท่ากับ 0.6 บวก 0.4 MUB 1 ส่วนด้วย MUB 2 ต้องมากกว่าเท่ากับ 0.4 สำหรับโครงสร้างที่มีการค้ำยันไม่ให้เกิดการเซ และไม่มีแรงกระทำต่อเสาในทิศตั้งฉากกับแกนเสา เท่ากับ 10 สำหรับกรณีอื่น ๆ ที่ไม่ใช่กรณีที่กล่าวข้างต้น NC คือน้ำหนักโก่งเดาะวิกฤต Critical Buckling Load โดย NC เท่ากับพายกำลัง2 EI ส่วนด้วย KLU กำลัง2 EI ในสมการที่ 11.36 เป็นค่า EI ที่ต้องพิจารณาถึงการแตกร้าวของหน้าตัด การคลากของเหล็กเสริม การคืบของคอนกรีต และความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นเชิงเส้นของหน่วยแรงกับหน่วยการยืดหดตัวของคอนกรีต ซึ่ง EI สามารถหาค่าโดยประมาณได้จาก EI เท่ากับ 0.2 ECIG บวก ESIS หารด้วย 1 บวกเบต้า D หรือ EI เท่ากับ 0.4 ECIG หารด้วย 1 บวกเบต้า D โดยที่ IG คือโมเมนต์อินเชียของหน้าตัดเสา IS คือโมเมนต์อินเชียของพื้นที่หน้าตัดของเหล็กรอบแกนศูนย์ถ่วงของหน้าตัดเสา เบต้า D คืออัตราส่วนโมเมนต์เพิ่มส่วนที่เกิดจากน้ำหนักบรรทุกคงที่ Factor Dead Load Moment ต่อโมเมนต์เพิ่มส่วนที่เกิดจากน้ำหนักบรรทุกคงที่ทั้งหมด Factor Total Load Moment โดยเบต้า D นี้มีค่าเป็นบวกเสมอ กับ 1 ส่วนด้วย 1 ลบซิกมา nu ส่วนด้วย phi ซิกมา nc ต้องมากกว่าเท่ากับ 1.0 โดยที่ซิกมา nu และซิกมา nc คือผลรวมของแรงตามแนวแกนที่ต้องการ และน้ำหนักโก่งเดาะวิกฤตตามลำดับของเสาทั้งหมดที่อยู่ในชั้นที่พิจารณา